เฮ้ยโยสวัสดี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 ครับผมวันนี้อยู่กับไมค์ครับ
จูราสสิคครับ
ใช่ครับผม
เย่
วันนี้ผมบอกแล้วว่าเราจะมามามาทำอะไร
ทำอะไรวะ
ทำอะไรอะพี่
เอา
เออ
โอเคผมเติม jetpack
ทำฟาร์มไม่เสร็จไม่เหรอ
ผมเติม jetpack เต็มแล้วก็วันนี้เราจะมาทำฟาร์มต่อนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกผัก ผักสวนครัว นิดนึง
อืมนี่โห
โอเคฮะก่อนปลูกผักสวนคงสวนครัวเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะครับผมผมเนี่ยเป็นคนที่เรียนเกษตรกรมานะผม นะครับผมต้อง
ขนาดไหนพี่
ใช่ขนาดนั้นอะ
ขนาดนั้นด้วย
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราคับของสักเล็กน้อยและปานกลาง เออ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 ราปิด
เฮ้ยเดี๋ยวผม ให้อาหารไดโนเสาร์ก่อน
ราปิดอยู่ไหน
ลืมเลย
ราปิดราปิดราปิดถ้าเสียงแก๊กๆไม่ต้องใส่นะครับทุกคนนะครับเป็นเสียงของไมป้องนะครับผม
นี่ เจ้าไก่
อ๋อจอบมันมันมันไอ้นี่ไม่ได้มัน enchant ไม่ได้ ใช่
จริงเปล่าไก่
โอ้โอ้โอ้
โอ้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 
ป้องไม่ โอเคครับมันมันมัน
ว่า
enchant ไม่ได้แบบว่าต้องใช้อย่างเงี้ยแหละ
โอ้ยบินไม่ขึ้น
โอเคผม jetpack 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 เต็มยัง โอเคหมื่นเก้าก็ได้จะพอละนะครับผมไม่ไม่เอาเยอะอะไรมาก
อ๋อ โอ้ย
โอเค
เหลือๆพี่
หมื่นเก้าที่เกือบเต็มถังหายแล้วหมื่นเก้าที่เกือบเต็มถังเลยนะพี่บอกเหรอ
หายยังพี่โบ๊ท
เฮ้ยยิงโดนรถหนัว
โอเค
บ้านเราแล้วแล้วใครแล้วใครไปเอาเชือกไปผูกหมูเนี่ยคือไม่ต้องไปผูก
วันนี้เราอยู่กันในเกม
โอเค
มันไม่งั้นหมูมันจะ ไม่นี่โอ้โห
จะ จะไม่อบอุ่น
เราต้องปลูกฟาร์มข้าวไว้ข้างๆฟาร์มหมูนะจะได้แบบ อ่าเก็บ
ใครใครยิงอะไรอ่ะเนฟเนฟยิงเหรอ
ทำอะไรง่าย
นัดนัดหานัดนัดไปหาแครอทไปเลยนัด
อ่าใช่ ฮะ
ๆนี่ไงได้มาแล้ว
ใช่แล้ว
เยอะปะ
ได้มาหน่อยหนึ่งสิบหกอัน
โอเคสิบหกอันก็เหลือเฟือแล้วอย่าเพิ่งไปให้หมูกินนะ
เออทำก่อน
ถาออกถาออกนี่ถาให้หมดอันไหนโตไม่โตถาออกไว้ก่อน
โอเค
ทำตรงไหนทำบนนี้เลยดิ
เออผมว่าทำวันนี้ดีกว่านะพี่โบ๊ท
เดี๋ยวบนนี้เผื่อแบบคอกวัวมาไง
โอ้โห
เออ
จะเอาวัวอีกเหรอ
หลายคอกหลายคอก
ไม่เออเผื่อวัวต้องกินหมู เนื้อนู่นเนื้อนี่
วัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัววัวต้องกินหมูเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
พี่นัทพี่นัท
<laughs> โคตรเท่
พี่นัท
ฮะ
รู้ป่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไร
เรียกรั้ว
เขาเรียกนอกคอก
เออ
เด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 
โหนัดไม่น่าจากพวกเราไปเร็วขนาดนั้นเลยอ่ะ
เย่เด
อ่า
แย่
แย่
เดี๋ยว
จัง
จังเลยแย่นะพี่แย่
ไม่น่าเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะ อ้าวอ้าวไอ้ป้องนัดสะกิดพี่อ่ะป้อง
อ้าวได้พี่สกิททีวีเหรอ
โอ้ย
เนี่ย
อุ้ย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 
อ้าวอ้าวได้
อุ้ย
นัดได้นัด นัดได้นัด
อุ้ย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 ไม่สู้ไม่สู้
โหไม่สู้แม่งถือปืนกันหมดเลย
ผมผมไม่ได้ยิงพี่เลยนะผมไม่ได้ยิงพี่เลยนะพี่นัททำไมพี่ชอบยิงน้อง
ไม่สู้
เออทำไมชอบยิงทุกคน
หาคำด่าไม่ได้
บอกหน่อยทำไมชอบยิงทำไมชอบยิงคนอื่นนะบอกหน่อยดิ
หาคำด่าไม่ได้ สร้างดราม่าแม่งเลยดีไหมเนี่ย
โอ้โห
อ่าได้พี่นัทได้
อ่ะ
มา
เฮ้ยเหมือน
ผมว่าเราต้อง
ไหนพี่
เดินลุม
ต้อง
คน
ต้องจัดดราม่าสักหน่อยละนัดอัพเตอร์ช็อคยิงเพื่อน เขายิงเพื่อน
เขายิงกันอยู่ตรงไหนเนี่ยอ้าวเขายิงกันอยู่ตรงนี้นี่ ฮัลโหล
จะยิงดีไหมนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไอไอเนฟบัง
<laughs> ตายเลย
เออ อันนี้คือเพื่อนรับกระสุนแทนนะเนี่ยถ้าไม่มีนิฟพี่พี่ไม่รอดนะพี่
เออ
เออ
นะผมบอกเลย
ใช่ใช่
พี่นัทเห็นป่ะ
นิฟมันรักพี่นะรู้เปล่าอ้าวอันนี้
อ่ะ
เออ
พี่ไม่รอดจริงๆแล้วแหละ
<laughs>
ถ้ามือไม่นิ่งพอแล้วนัดตายไปนานแล้วแหละบอกตรง
ใช่พอดีว่าผมไอ้นี่ไง
ใช่
มือไม่นิ่งพออ่ะอ้าว
ให้อาหารด้วยนะโอ้ล่วง
ป้องตกตายทำไม
เฮ้ยแมงมุม นี่ยิงทิ้งเลย ขึ้นมาใหม่กัน ใครเขาทำหลุมไว้วะเนี่ย
อย่าฆ่าน้องนุ่งอย่าฆ่านัดไม่เอาไม่ดี
เดี๋ยวเพิ่งโดนน้องฆ่าเหรอเดี๋ยว
เบื่อผู้เก่งแต่ปากก็ไม่อยากจะจุนจี้
<laughs> โอ้กินเร็วกินเร็วกินเร็ว
บอสเคลียร์ดิกูจะทำฟาร์มไม่ได้ทำนะ
ไม่ได้ยิงนะ
อ่าแต่วันนี้ไอ้บอสแล้วล่ะบอสอยู่ไหนบอสบอส
อะไรหรอ
อย่าแอบบอส
ใจร้าย
เฮ้ย
เมื่อกี้ไม่ได้ยิงอะไรเลย
กินจะหมดแล้ว
นั่น
ไปครับ เรียบร้อย
ทำงานทำงานทำการ
ให้อาหารเสร็จละ คือพี่พี่อย่าอู้เดี๋ยวพี่
ไปถามดิใครอู้
ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
ส่วนมาก ส่วนมากคนมี underscore เนี่ยอู้ทั้งหมดเนี่ย
อืม เฮ้ยเชือกเก็บเชือกว่าจำเป็น
แล้วทำไมไม่มี underscore นัด
ฮะ
ทำไมไม่มี underscore
โหโคตรขยัน
นะ อ่า
นั่นเนี่ยเห็นนะ
อย่า
พี่
นอนดูได้เลยว่าอู้จริง
อย่า ต้องขอร้องก่อนแบบจะไม่เล่นปืนอีกแล้วอะไรเงี้ย
ไม่
<laughs>
เอาดิพาร์ทก็นานไม่ว่ากัน เออ
พี
เทน้ำได้แล้ว
่ ดิพี่ทำเร็ว
นิฟเทซ่ามา
ๆฮะ
ไม่
อ้าวหาย
ไม่มันกระตุก
พี่นัดตายด้วยอ้าวไปกันหมดเลยแต่ละคน
เฮ้อ
ช่างน่าเศร้านะครับ ใช่พี่มันจะมืดอีกแล้วอ่ะทำไมมันจะมืด
ใช่นะต้องเลิกเล่นแล้วนัดอะบอกเลยถ้านัดไม่เลิกเล่นมันก็จะมีลูกศูนย์จากดาวเทียมอะไรเงี้ยลงมายิงนัดเรื่อย
เออ
อ๋อเพราะพี่โบ๊ทอยู่ข้างบนหัวเราแน่เลย
มา
เดี๋ยวดูก่อน เออ ชัดเลย พี่โบ๊ทอยู่ไหนพี่
ตอนละ
นี่
เฮ้ยไม่เหรอดึกแล้วนะ ดึกแล้วไม่นอนกันเหรอ
มานอนกัน
มานอนนอนมา
ปาปาปานอนเดี๋ยว
เออ เนฟเนฟ
นอน หาหาหา
โอเคไหมเช้านี้จะตั้งใจทำงานจะไม่เล่นแล้วโอเคไหมห้ามเล่นโอเคป่ะทุกคน
เข้าใจไหมพี่นัท
โอโอเค
มานอน
เดี๋ยว ยืนนิ่งด้วยนะ
เออ
อืมนอนแล้วนอนยัง
อืมหลับ หลับเลย
จะนอนไม่นอน
ถอดเจ็ตแพ็คด้วย
ปา ทุกคนนอน เอ้า
นั่นนอน
ขอโทษพี่ยิงไอ้นี้มันบ้อง
<laughs> เอา พี่ได้นอนไหมเนะวันนี้
นายยิงยิง เฮ้ยนี่มัน The Magic ว่ะ Magic ว่ะ
ใช่พี่ ผมไม่ตายพี่ผมโหดมาก
อืม เฮ้ย Magic ว่ะ
<laughs> คุณรู้ขันมาโดนเลย นอนก่อนนะพี่
เนี่ยไอเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยชอบเล่นปืนเนี่ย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 
จะได้ จะได้ทำต่อไหมเนี่ย
อย่าเล่นทีหลังอ่ะปืนอย่าลงอย่าเล่นขอร้อง
นั่นไงหลับ <laughs> เอาหลับกันหมดเลย
อืม
โอ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
ว่าไงเอาโดนทุบเตียง
ฮัลโหลได้ยินป่ะได้ยินป่ะ ฮัลโหลได้ยินไหม
ผมว่าไม่ได้นอนละได้ยินได้ยิน
โอ้ย
นั่นเกิดไกลอย่ายิงอย่ายิงนั่นมันเกิดไกลอย่ายิงไม่เอา
อ๋ออ๋อเกือบเกือบ
นั่นมันเกิดไกลอย่ายิง
เอา
เดี๋ยวเตียงอยู่ไหนเนี่ย ใครเก็บเตียง
เนี่ย
ไม่รู้
นั่นไง
พี่พี่พี่ผมเก็บเตียงผมเก็บเตียง
จะเลิกยิงกันได้หรือยังเนี่ย
เนี่ย
เอ้ยแล้วเลือกเลือกยิงคนที่ไม่มีเตียงด้วยนะดู
เลิกเล่นเลิกเล่นใคร
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวไม่แล้วกลับบ้านไงครับ
เอา
เออทีพีมา
นี่ไงนัดเตียงพี่นัดอะ
เตียงนัด
กลายเป็นประตูแล้ว
นัดนอนเตียงอื่นเลย
ประตูประตูไปไหนก็ได้ อ่า ไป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 นอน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 จริงนะพี่
นัดทีพีมานัด
เข้ามาแล้ว
มาแล้วพี่
อย่าเล่นอีกนะเข้าใจไหมที่หลังอ่ะไม่เล่นแล้วนะครับเข้าใจแล้วตั้งใจทำงานนัด
เกมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ
แหมนัดเป็นคนเอาปืนยิงคนอื่นคนแรกไม่งั้นเรื่องก็ไม่เกิดแบบนี้หรอกใช่ไหมป้อง
เออใช่ไหม
เออใช่ไหมนิฟ
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
เออ
ว่าไม่ใช่นะ
มันใช่
<laughs>
ฮัลโหลได้ยินปะ
ใจเย็น
ว่า part นี้ยังแทบไม่ได้ยิงใครก่อนเลย
นอนนอนนอนแหมเมื่อกี้ไม่ยิงใครก่อนแหม
ใช่ ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
ทำเป็นพูดไม่ยิงใครก่อน
ใช่ใช่
โอ
พี่นัทนี่ไม่ดีเลย
้
จะไปตามดูต้นคลิป
ไปตามดูเลยนัดยิงพวกเราก่อนถามป้อง
ใช่พี่
ถ้าตัดออกแล้วจะฆ่า
ไม่ตัดบอกเลย
ได้ยินผมปะ
ถ้า ถ้าถ้านัดเป็นคนยิงก่อนให้น้องด่า
ฮัลโหลมีใครได้ยินป้องบ้าง
เอาวะล่ะ
ได้ยินได้ยิน
เอาวะล่ะ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่พี่ใช่ใช่
ถ้านั้นเป็นคนเริ่มยิงก่อนให้น้องๆด่านนะ
อืม
เอาไหม
ใช่ด่า
ใช่
เออ
เอายิงคนเอายิงคนหรือยิงซอมบี้
ใช่พี่
แหมยิงคนหรือยิงซอมบี้เมื่อกี้ที่ยืนอยู่กับป้องอ่ะสะกิด
เบื่อ เบื่อคำแก้ตัว
เมื่อกี้ฟังเลยย้อนเวลาผม
เออเอาไม่ไม่เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวตอนตอนนั้น
เรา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 บอก
แย่แย่
ตอนนั้นไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้ตีนะ
เรา เราบอกว่านัดมันเอาปืนแล้วมันเอานี่สะกิดพี่กับป้องสักพักนั้นก็ควักปืนออกมายิงเอาเด็กนัดเถียงดินัดเถียงดิ
เออจริง
ใช่พี่ใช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 ่
ลูกซองมีคนเดียวในเซิร์ฟ
จะเถียงป่ะ
เดี๋ยวดูดูตอนนี้ใช้นี่อยู่
แหมเปลี่ยนปืนด้วยซอก
ลูกซองไม่ได้เอามาในตัว
เนี่ยตอนแรกอ่ะที่ใครศาสตร์อ่ะตอนแรกอ่ะที่ใครศาสตร์
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
นัด
ใครล่ะเอาจุปืนนี่อยู่ในตัว
ใคร
โอ้โห
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แหม ตอแหลสร้างภาพจังเลยอือยิงแม่งเลยยิงแม่ง
สามโมงสไนสไนสไนสามเนี่ยนี่อ่ะ
เออ
เลย
เนี่ยไม่ยอมรับผิดไม่ลูกผู้ชายเลย
เออ
เออใช่ไหม
รอเจอกันในคลิป
เป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า
เออรอรอเจอกันในคลิปนี่แหละรอเจอ
ไม่ต้องรอเจอกันในคลิปรอเจอ ที จี เอส เลย
เนี่ยป้องกับพี่โดนยิงอ่ะลูกซองพี่จำได้เลยเนี่ยแล้วก็ไม่หยุดยิงคนอื่นเขา
เออ เนี่ยเป็นโรคอะไรครับเป็นโรคอะไรครับพี่นัทแย่แย่แย่
มาดินะจะดูใช่ไหมนะจะดูใช่ไหมมาดิมาดิดูใช่ไหมมาดิ
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
กว่าจะซูมกว่าจะเพลงกว่าจะอะไรกว่าจะอะไรนะ
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
อ้าวหาย
ใช่ใช่
อ้าวหาย
อ๋อ ฮัลโหล แล้วโอ้ย
นิฟขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
บัง
ตายเลย
สำหรับ part นี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อืมอย่าอย่าแล้วเกิดสไลด์ไม่เอาพี่จัดการเองป้องพี่จัดการเองคนอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
ได้ จัดไป รังเกียจคนแบบนี้มากเลย
มาดิ
ต้องเล่นมันละ
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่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 
ใช่ใช่ใช่ ใช่เด้อ
โอ้ย
รังเกียจมากเลย
ใครยิงวะ
กู
โอ้โห
อย่าอย่าขอร้องเขาจะทำงานทำการกันนัด
โอ้
ใช่
เออ
เลิกเล่นนะพี่นัทพอได้แล้ว
ผมเนี่ยนั่งทำงานอยู่เนี่ยพี่
เออเอาดินัดมาดินัดจะดวลวันนัดจะดวลพี่แบบป้อง
ใช่พี่โอ้โหน้านิฟนิฟ
ได้เลย ได้เลย
คนไม่มี underscore แย่ว่ะนะ
เออ ใช่ใช่ใช่
เออแย่แย่
เออ ใช่ไหม
ไม่อยากจะบอกหรอกว่าชื่อทีโอตาคุอ่ะทีโอตาคายู
มันไม่ใช่ นะอะไรคายูคายูนะ
มาดินัดมาดินัดมาดิ
อ่ะเราจะ
มาดิ
เออยิงกันโอ้ยยิงกัน
มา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 
เอ้
มามา
ย
มามา
เอ้ยยิงกันยิงกัน ยิงยิงเอา
มามา
เอ้ยเอ้ยยิงกัน ยิงกันยิงกันเอ้ยเอา
มาโอ้โห
โอ้เอาว่ะ
จะโดนปืนก็มา
เรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
จะโดนปืนก็มานะจะโดนปืนก็มา
แฮ่ แฮ่
อย่าโดนปืนกับพี่น้องคิดผิดเร็วไปสิบปี
แฮ่ แฮ่
เร็วไปสิบปีเร็วไปสิบปี
แม่ง ไม่มีใครสนใจกูเลย <laughs> กูไปแล้ว
โธ่
อุตส่าห์บินผ่านก็ไม่สนกัน
ลูกกระสุนหมดแล้วครับพอครับผม
ไปพี่
โอ้ยิงยิงให้โดนน้องโอ้โห เนี่ยโอ้โหยิงใกล้ๆยังยิงไม่โดนนะโอ้โห โอ้โหดูดิ
เออ
ดูดิ ดูดิ
เออยิงเอ้ยเอ้ย
โอ้โห โอ้โหเนี่ยลูกซองเนี่ยชัดเลยป้องเห็นปะป้อง เนี่ยแค่นี้ก็รู้แล้ว
<laughs>
ไม่ยอมรับ
เนี่ยใช่พี่ใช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 ่
เย่ เย่มากเมื่อกี้
ใช่เลยใช่เลย
อ่ะเดี๋ยวใครขุดหลุมวะ
มันยิงกันพื้นพังหมดแล้วพี่ ยิงกันจนเอ้า
น่ะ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 ไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิก
ขุดประตูทิ้งก่อน โหแม่งรกรกมาก
พี่วะจะให้คนที่ไปไกลพวกเรายังไง ป่าเราได้ทำงานกัน โอเค
<laughs> พี่ต้องเคลียร์ก่อนหนึ่งทีพี่
ใช่
นี่
ไม่ตั้งใจทำงานนะบอกเลย ได้เกิดที่อื่นแน่
ทำไปพี่ทำไปทำไปพี่
ทำไป ทำไป
เออพี่นัทต้องทำไปพี่
ทำไป
ร่วง เออ ฮาเลยฮา
มา ทำบอกให้ทำไป บอกให้ทำไป
มียิงขู่ด้วย
มาดิมาดิ ทำงานไหมจะทำไหมงานอ่ะ ฮะ
เออพี่นัททำไมพี่นัทไม่ทำงาน
อ่าเอาน้ำตักน้ำนัดน้ำตรงคอกหมูก็มี อ๋อมาทำ jetpack มาทำ jetpack เอาละครับผมตอนนี้นะฮะก็ป้อง sound card พังกลางคลิปนะผม โหเซ็งเลย
นี่
นะครับ โอเค
เออ
ก็ ตอนนี้อย่าเคลียร์บอลรอบๆนี้ก่อน
นี่เคลียร์เคลียร์เคลียร์เป็นไงผมโคตรแม่น
โอ้ยได้รองเท้าอ่ะ
เฮ้ยอะ
รอเลย
ไล่ไล่ถือว่าดูดีเลยทีเดียว
ใช่ดูดีมากมีนิดเดียวเดี๋ยวค่อยรอมันโตครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยขยายมันไปเรื่อยๆนะครับก็
<laughs>
เดี๋ยวเรารออีกทีนึงแล้วกันตอนมันเยอะๆแล้วนะครับผมก็อีกหลายชั่วโมงเลย นะครับผม
หรอหรอได้ยินไหมพี่
เราได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เฮ้ย
ได้ยิน
กลับมาว่ะ
โอ้โหพี่รู้ป่ะผมทำไงคือไอตัวตัวตัวเอ่อขั้วขั้วเหล็กของไม้อะหลุดเว้ยผมเอาได้พัน
ทำไง อ่า
sound card แล้วก็ติดใหม่แม่งใช้ได้ไอ้เหี้ย
แม่งโคตรชีวิต survival เนี่ยว่ะ
อืม
เนี่ยเมื่อกี้เพิ่ง
เนี่ย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปแคสต่อแคสต่อ
บอกไว้ว่าเมื่อ เมื่อกี้ก็แคสอยู่เนี่ย <laughs>
อ้าวเหรอ
<laughs> นี่ก็แคสอ
เออ
เอา
ยู่เนี่ย
เนี่ยก็เพิ่งบอกไปว่าป้องสาวการ์ดพังครับผม นะฮะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจอยไปพี่
มาพอดีเลย
ไอ้ผงกระดูกว่ะ โอเคปลูก
นี่ที่หายไปคือไปนั่งซ่อม
อ๋อโอเคฮะ นัดเก็บเก็บกระดูกนัดนัด
เก็บแครอท
อ๋อเก็บแครอทแล้วก็ปลูกใหม่
นี่ผมทำไร่เพิ่มด้วย
โอเคได้ปลูกเพิ่มครับผมนี่จะได้แบบมี โอ้เอาแครอทมาฝาก
เอาอีกแล้วเหรอ
อยากให้คุณได้กินอ่ะผักละไม่วิตามินอ่ะ ไม่ต้องกินของแพงอ่ะ
ทำไมต้องงอด้วยวะพี่
นะ มันเป็นคอนเซปต์
โอ้โห ปวดหัวเลย
กระดูกบ้านเรานี่เราอยู่มาหลายพันแล้วมันน่าจะมีไม่เยอะเพราะเราไม่ค่อยได้ค่า skeleton สักเท่าไหร่นะครับ
ใช่
เราล่าแต่ไดโนเสาร์กัน
เราค้าแต่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มันก็ไม่มีกระดูก นะครับ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจครับโอ้แมงมุมไม่เข้าใจผมครับ ไม่เข้าใจทำไมครับยิงครับผมเรียบร้อยครับ ไปครับให้อาหารครับไปปลูกผักครับ
โอเคพี่พี่นัท
อ่า
ผมทำต่อไล่เพิ่มให้ละพี่ทำหน้าที่ของพี่เลย
หืม
ต่อไร่นี่ถูกนะครับ
อืมต่อราคา
ทำอะไร
เฮ้ยนิฟอันนี้เป็นเรื่องแบบเล่นบอร์ดเกมมันหนุกอันนี้ไม่ได้เล่นนี่หว่าป้องโหป้องนี้ไม่ยอมเล่นนี้ไม่ได้มาเล่นนะป้องเนาะโคตรเสียดายอ่ะไอ้บอร์ดเกม
อะไร
ใช่
นั่นน่ะไอ้ไอ้ไอ้ทำนั่นน่ะทำทุนน่ะ
แย่แย่ อ่าฮะ
โอ้โหโคตรหนุกพี่บอกเลยโอ้โหนี่ไม่รู้เรื่องนี้
ทำอะไรพี่
ไม่เข้าใจ
มันซอกกราวมากเลย
พี่บอกเลยพี่
ผมว่าผมต้องไปลองแล้วล่ะ
พี่ไปเล่นกับป้องกับเฟิร์สมาพี่บอกเลยว่าบอร์ดเกมนี้แบบโหพี่เกย์อ่ะพี่เป็นคนขายที่อ่ะถามป้องเลย
ใช่
<laughs> พ่อค้าขาย
<laughs>
เฮ้ย
ที่
แต่รู้เปล่านี้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ธุรกิจแฟรนไชส์มันก็ติดอันดับสามนะเว้ย
เออ
เอาไปเล่นไปว่ะ
พี่ พี่อยู่ที่สองพี่อยู่ที่สอง
อ่าสงสัยว่า
อันนี้อะไรบอส อันนี้แครอทเหรอ่ะ
แครอทแครอทหมดเลย
ผมต่อไล่เพิ่มให้ละ
อ่า เอาละครับผมเดี๋ยวเราก็ไปเอาเอ่อปูนปอตเตอร์ปูนหินหยาบนั่นแหละ
นี่
ไอหินไม่ดี
ทำไมล่ะพี่
หยาบบุกนี้ได้ทั้งปีอ่ะบอกเลย
หินมันหยาบ
เออผมก็ว่างั้นแหละตอนนั้นที่ผมก็รู้แล้ว
พี่ตอนนี้คือเสียงพูดปกติแล้วใช่ไหมพี่
ชาลาว
ว่า
ดีกว่าเดิมด้วย
โอเคสามสองหนึ่งเอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft นะฮะเมื่อกี้ที่ผมหายไปคือซาวการ์ดพังนะฮะอันนี้คือแบบแผงวงจรแม่งหลุดออกมาเลยผมต้องไปนั่งเอาได้
อ่ะ อันอันนี้ อืม อืม
ไม่ฟังเลยนะ
พันเพราะไม่มีสกอตเทปนะครับผม
ครบเลย
โอเคสำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
อ๋อ
<laughs> รอดทั้งหมดเลย
ส้มอ๋อส้มซาวการ์ดมาเพื่อปิดคลิป
ใช่ ใช่
อ๋อ อย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้ทำอะไรพี่โบ๊ทอันนี้ทำอะไรพี่
อ๋อทำทำสวนไง
ต้องต่อยาวขนาดนี้เลยเหรอ
เออ ก็ยาวมากอะเพราะหมูเพราะเราต้องเลี้ยงหมูการที่จะเลี้ยงหมูต้องมีให้แครอทให้มันกินพอมีแครอทกินไม่ได้ออกลูก
เยอะๆไง
อ๋อทำไมพี่ต้องฝืนตัวเองขนาดนี้
อืม
จริงเราฆ่าไดโนเสาร์เยอะก็ได้นะพอมันโตเต็มวัยแล้วฆ่าไดโนเสาร์ทิ้งก็ได้นะจะได้ไม่ต้องเปลืองเนื้ออะไรมากมาย
อ๋อ
แล้วก็เอามาทำพันธุ์ต่อ
โอ้เมื่อกี้เห็นใครโดนอะไร
ทำพันนี่ผมถ้าทำค่าหลายตัวผมก็ได้เป็นหมื่นเลยดิ
จะก่อน
ก็มากกว่าพันอ่ะ
ก่อนจะทำหมื่นก็ต้องทำร้อยก่อนอะ
อื
<laughs>
ทำบาทก่อนอะ
ม
ทำหน่วยก่อนอะทำกิจก่อนอะ
เออจะเล่นไม่มีอะไรให้เล่นเลย
เอาเด เอาเดเอาเด
อ่า ก็เอาจนได้อะ
ทำ ทำพตังก่อน
พอเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะล้ำลึกลงไปกว่านั้น
นะ หน่วย
วงกรเอ้ยองค์กรนี้มันอิลูมินาตินี่ว่ะ
ทำไมอะ
เออ
แม่งเริ่มลามไปเริ่มเงิน
อืม
จีดเดสุยา
พอเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปหาแบรี่ต่อ
เออ จบแล้ว
โอเคครับผม
ต่อต่อเพิ่มก่อน
เดี๋ยวเราช่วยนะ
ถัดไป
แอะ
นิบ
โอเค
นิบ
ว่าไง
รักนะ
โอ้เขินเลย
แม่งเกย์ว่าเกย์อีกนะ แล้วก็บอกน้องว่าน้องอย่าว่าพี่เป็นพี่เกย์เนี่ยสักพักมันก็บอกรักกันครับ
<laughs>
โด
อยู่กลุ่มเดียวกันต้องให้กำลังใจต้องรักกันนี่พี่โอ้
อ๋อ
ใช่พี่
กลุ่มเราเราอยู่ด้วยกันไม่มีใครเอาเราแล้ว
<laughs> เรื่องง่ายมันเหมือนโอ้โห
เหมือนจะดีนะ
เอาเอาง่ายๆอ่ะรักรักกันเนี่ยไอ้นัดเนี่ยทำบ่อยช่วงแบบเงินตอนนั้นช่วงเงินตอนนั้นเงินพี่หายบ่อยมากแม่งรักของพี่บ่อยมากเลย
อ๋อ
เดี๋ยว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 
<laughs>
ตอนนี้ผมก็รักนะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักอะไร
พี่เริ่มเกลียดมึงแล้วป้อง
ผมเริ่มกลัวแล้วพี่
เออนะครับผมน้องๆทุกคนนะครับก็รักกันไว้นะครับผม <laughs> แล้วก็บอกรักกันทุกวันนะครับเดินไปหาเพื่อนที่โรงเรียน
รักกันไว้เถอะ
เดินไปหาเพื่อนที่โรงเรียนเฮ้ยเพื่อน รักมึงนะ
รักนะ
<laughs> แล้วผู้หญิงก็จะมองในห้องเฮ้ย
เออ
ชิบแล้วแล้วผู้ชายโรงเรียนเฮ้ยเราบอกว่าเฮ้ยพี่โอ้ยผมเรียนโรงเรียนชายล้วนหนักกว่าเรียนหญิงล้วนอีกหนักกว่าเรียนบนหญิงอีกนะครับ เฮ้ยรักนะผู้ชายหันมาควับเฮ้ยไอ้นี่เป็นเกย์ปะวะ นั่นแหละครับ
บันเทิงอาทีเนี้ย
ใช่ โอเคแล้ว
รักกันไว้เถิด
มันจะแปลก
เอาระเบิดเฟี้
เพื่อน
กว่า
ยงตากัน
กันตาย
ให้ตาชาติไหนแล้วก็ไถ
เออ
โอ้ย
ด้วยกัน ชื่อ
เย่
โอเคผมแล้วเจอกัน part หน้านะผมก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ทุก
ฮะ
ฮะ
วันนะครับผมเอ้ยจบแล้ว
อ๋อ
จบแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวพี่
อ่ะจริงเด้
โอ้ ป้องพี่แขกกันตั้งนานแล้วก่อนป้องจะเข้ามาหรือว่า
เอาเลย
เออ โอเค
คือเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมก็มาเพื่อปิดคลิป
เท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 
โอเคผมไว้เจอใหม่ part หน้านะผมก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe ครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆทุกวันเบยนะครับผมพวกผมป้องนิฟ นัดนะครับผมต้องจากท่านน้องๆหรือว่าทุกคนเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผม
ดูพวกเรากันเยอะๆนะ
สวัสดีค่ะ
คือ
ว้า